ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่โครงการฝึกอบรมการปฏิบัติการเรื่องของฉีดพิษสุนัขบ้านะคะวันนี้รวมทั้งทั้งหมาทั้งแมวเลยนะคะก็ขอให้พี่ๆที่อยู่ในโซนนี้นะคะโซนชลดาวรประดุก
หมู่ที่
มนวดีอะไรอย่างนี้
หมู่ที่เจ็ดหมู่ที่แปด
หมู่เจ็ดหมู่แปดให้มาที่นี่
ค่ะ ค่ะ
โต๊ะนี้ก็คือโต๊ะลงทะเบียนนะคะท่านที่ท่านที่นำหมาแมวมาก็จะได้ลงทะเบียนที่โต๊ะนี้ก่อนนะคะวันนี้ก็ได้
ค่ะ
มีพี่แมวอสมแมวก็มาเป็นคนฉีดยาให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับโครงการนี้ก็นะคะเป็นโครงการดีๆนะคะที่ทางเทศบาลนะคะภายใต้การนำของท่านดรกิตก้องนาคตั้งและก็ท่านสจปีปีวราจริยาเมโทหรือสจปุ้ยของเราเขตสามนะคะท่านก็ให้ความสำคัญกับภารกิจในเขตของเรานะคะทุกๆภารกิจนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ โรคพิษสุนัขบ้าในชุมชนเราก็ไม่มีมาเป็นระยะเวลาห้าปีแต่ยังเป็นปัญหาสาธารณสุขนะคะระดับประเทศนะคะเพราะฉะนั้นประชากรสุนัขของเราในเขตตำบลนะคะของเรานะคะท่านสจที่ขึ้นทะเบียนไว้กับเราเนี่ย สองพันหนึ่งร้อย ตัวแต่ที่ท่านเลี้ยงอยู่ตามบ้านต่างๆนั้นมีจำนวนมากมายนะคะที่ท่านไม่ได้มาขึ้นที่รายทั้งจรจัดด้วยนะคะ
ค่ะ มากมายแล้วก็รวมทั้งจรจัดอีก ค่ะ
วันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทุกท่านมีความพร้อมนะคะก้าวย่างออกมาจากบ้านของท่านนำน้องหมาน้องแมวของท่านที่มีอยู่พร้อมสำเนาบัตรประชาชนมาที่โต๊ะลงทะเบียนของเรานะคะท่านพอลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะได้ประวัติไว้มีเบอร์โทรศัพท์นะคะที่จะติดต่อในปีถัดไปแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เดินทางไปโต๊ะที่สองนะคะจุดที่สองก็จะเป็นการบริการการฉีดวัคซีนโดยพี่แมวของเรานะคะมืออาชีพในเขตตำบลของเรานะคะในวันนี้
มือวางอันดับหนึ่งค่ะ
ค่ะค่ะทีนั้นกิจกรรมนี้นะคะท่านสจคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราเชิงรุกในชุมชนนะคะตั้งแต่วันนี้นะคะวันที่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบค่ะ
ใช่ค่ะก็ตอนนี้อากาศบ้านเราเป็นอากาศร้อน
ค่ะ
แล้วก็เริ่มสู่
ค่ะ
ความร้อนแล้วก็บางทีเนี่ยเราต้องหมั่นสังเกตหมาแมวที่บ้านท่าน ถ้าซึมเศร้าหรืออะไรเงี้ยก็เป็นคือทุกสิ่งทุกอย่างต้องหมั่นสังเกตว่าเขาจะมีอาการอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ทางที่ดีก็อยากจะเชิญชวนให้นำสุนัขมามาฉีดวัคซีนที่นี่ทางเทศบาลของเรา
ค่ะ
ค่ะ
ในวันนี้ก็จะเป็นพื้นที่วันที่วันที่สิบสี่มีนาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็จะเป็นพื้นที่ที่เราตั้งจุดบริการณ
วันนี้เป็นวันแรกของโครงการเรา
ลานวัดลาดประดุกวันแรกนะคะก็จะให้บริการพื้นที่ของหมู่ที่เจ็ดหมู่ที่แปดนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ข้างเคียงท่านก็สามารถนำมาแต่ถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะทำน้องหมาน้องแมวออกมาที่นี่ท่านก็นำกระติกของท่านพร้อมด้วยน้ำแข็งนะคะเพื่อมารับวัคซีนจากที่นี่แล้วไปที่บ้านได้
ค่ะ ไปฉีดเองที่บ้านได้แต่ท่านต้องฉีดเป็นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะทีนี้
และก็เราก็จะไปที่ บ้านบัวทอง
บ้านบัวทอง
ตารางต่อไปแล้วก็ไปที่
ค่ะ หมู่บ้านรัตนาวดี
รัตนาวดี
ดีค่ะแล้วก็
แล้วก็ไปปิดท้ายที่รัตนทิเบศ
รัตนาธิเบศ
ก็ก็ฝากติดตามตารางวันและเวลาของเราในช่องทางเพจของทางเทศบาลนะคะเราจะขึ้นตารางไว้ว่าแต่ละวันเนี่ยเราจะไปจุดไหนที่ไหนอย่างไรเวลากี่โมงถึงกี่โมงก็เข้าไปติดตามเพจหรือไม่ก็มาสอบถามแอดมินของทางเทศบาลได้ว่าวันนี้จุดตรวจฉีดวัคซีนของหมาและแมวเราอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ
ค่ะ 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 ก็เชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะไม่ว่าถ้าหากท่านไม่สะดวกอ่าถ้าวันที่เราจัดบริการทั้งหมดในเวลาห้าวันที่ไม่สะดวกท่านสามารถหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะมีนาคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมในวันเวลาราชการตั้งเวลา แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งท่านสามารถเดินเข้ามาติดต่อในสำนักงานเทศบาลของเราได้จะมีเจ้าที่ให้บริการอยู่นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะตรงนี้ก็อย่าลืมว่าท่านต้องนำสำเนาบัตรประชาชนมาอันที่หนึ่งนะคะอันที่สองก็คือเป็นกระติกน้ำแข็งนะคะที่สามารถที่ใส่น้ำแข็งมาแล้วก็ท่านสามารถรับวัคซีนและท่านไปฉีดเองนะคะอันนี้ก็เราก็จัดให้ทุกรูปแบบค่ะท่านสจค่ะ
ค่ะค่ะอันนี้ก็ก็เป็นบริการเชิงรุกนะคะก็ยังไงแล้วก็เข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะคะเพราะว่าเป็นโครงการดีๆจากท่านนายกกิจก้องนาคข้างค่ะ
ค่ะ